เนี่ยการเจ๋งเงินเนี้ยแสนไหม
เอายกใส่รถแน่นไปเลย รถมาสอง
ในในตอนนี้ที่มามาพะเยาเนี่ยเหตุการณ์เป็นยังไงต่อเนื่องจากลำปางครับ
คือเราก็ตามจาก กล้องวงจรปิดนะครับเนาะว่ารถที่ผู้ต้องหาเขาใช้ขับขี่หลบหนีมาเนี่ยน่าจะมุ่งหน้ามาทางสายเหนือของลำปาง แล้วก็มีการข่าวว่าน่าจะมาหลบหนีและกบดานในพื้นที่พะเยาก็เลยประสานสื่อพะเยา ตรวจสอบว่าเจอรถคันนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของแม่ใจ นะครับเมื่อคืนเราก็มา มาแล้วก็ รอเวลาตอนช่วงเช้าแต่ก็ตรวจสอบแล้วพบรถจอดอยู่ที่บ้าน แล้วช่วงเช้าเราก็ อาศัยฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็เข้า การก็เจอผู้ต้องหาพอดี ก็เลยแจ้งข้อหาจับกุมตามหมายจับ ของจังหวัดลำปางแล้วก็พาตัวมาสอบถามเขาบอกว่าเอาอาวุธปืนมาทิ้งที่ กว๊านพะเยา ก็เมื่อกี้ก็ให้มาชี้จุดแล้วก็วัดระยะ กะว่าประมาณเท่าไหร่แล้วก็ประสานทางกู้ภัยกับนักประดาน้ำของทางเทศบาลกับเจ้าที่ของลำปางของพะเยาช่วยตรวจสอบครับ
เป็นอาวุธปืนอะไรครับท่าน
อาวุธปืนเป็นบาเลตต้าขนาดจุดสามแปดศูนย์ automatic
ว่ามาอยู่เอามาโยนทิ้งตรงจุดนี้นะครับ
ครับ โยนทิ้งตรงบริเวณนี้
ท่านครับขออนุญาตทราบชื่อตำแหน่งนะครับ
ผมพันตำรวจโทอนุภาพชัยศิริครับรองผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลำปางครับ